นี่คือ Tech woven นะ เคสที่ Apple ออกมาแทน Fine woven และคิดว่าจะแก้ปัญหาคนด่าได้ ไป test กันดีกว่ามันจะรอดไหม มันเป็นเคสที่ดีที่สุดที่ Apple เคยทำมาจริงเหรอ
ฉันจะฆ่าเธอ
มันจะอึดจริงเหรอวะเนี่ย ในโลกของนวัตกรรมเนี่ยไม่มีใครเป็นอมตะ Apple ก็เคยเกือบไปแล้วรอบหนึ่งยักษ์ใหญ่อย่าง Apple เนี่ยต้องเผชิญความจริงที่ปวดร้าวนะครับว่าวันนี้เขาตกต่ำจริงหรือเปล่า หรือเป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นสตีฟจ็อบส์แม่ทัพผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่เคยกู้สถานการณ์ไว้ได้ปี เก้าสิบ เนี่ยไม่อยู่ไงแต่ไร้ทิศทางหรือเปล่าครับ
และความโลภของ Apple เนี่ยภายใต้การบริหารของทีมคุกมันส่งผลตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า การเน้นความสำคัญเรื่องการเงินและผลกำไร มากกว่าการพัฒนานวัตกรรมและผลิตภัณฑ์เนี่ย
I love Apple.
จากบริษัทที่มีค่าสูงที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เพียงไม่กี่เดือนเนี่ยมูลค่า Apple หายไป หนึ่ง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยนะ เหมือนถ้าเอาเงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทใส่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดหนึ่งสนามเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาทนะ Apple หายไป สามสิบ กว่าสนามครับ ไม่ได้มานั่งว่า Apple นะ จริงๆผมชอบทีมคุกนะ เขาเป็นคนน่าคบกว่าสตีฟจ็อบส์เยอะเลยพูดจาดีน่ารัก ถ้าผมเจอผมคงชอบแหละ ไม่อยากย้อนไปเยอะครับ จริงๆมันตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด แล้วนะ ที่หลายๆคนก็ทราบดีแหละ ทีมคุกเขาก็เน้นผู้ถือหุ้นเงินปันผลสตีฟจ็อบส์เน้นนวัตกรรม แต่ที่ผมเสียดายก็คือจอห์นนี่ไอฟ์ครับ ผมชอบคนนี้นะ เป็นหัวหน้าฝ่ายออกแบบ พอเขามีอำนาจน้อยลงตอนอยู่กับทีมคุกเนี่ยสุดท้ายเขาก็อยู่ไม่ได้ไง ผลิตภัณฑ์ที่ซ้ำซากกว่าจะเปลี่ยนหน้าตาก็หลายรุ่นมากเห็นไหมฮะ iPhone หก หก เอส เจ็ด แปด iPhone สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แม่งหน้าตาเกือบเหมือนกันเลย Vision Pro ที่คนก็มองว่าออกมาแล้วล้มเหลวนะครับ และเรื่อง เอ ไอ เนี่ย Apple Intelligence เนี่ยที่ก็ยังไม่สมบูรณ์สักทีหนึ่งมีการเลื่อนไปเรื่อยๆ การเข้ามาของ ChatGPT และอีกหลายๆอย่างครับ เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟัง แต่วันนี้มาดูเรื่องเคสดีกว่า ว่าเคสใหม่ Apple เนี่ยมันจะรอดไหม
อย่างเคสเนี่ย Tech woven Fine woven ที่ออกมา
ที่ผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วว่ามันห่วยแค่ไหน
เมื่อก่อนนะ iPhone มันจะมีเคสซิลิโคนแล้วก็หนังแท้ใช่ป่ะ เคสหนังแท้เวลาเราถือเนี่ย มันได้อารมณ์มาก มันได้ feeling มาก แล้วเวลามันเป็นรอยก็เป็นรอยที่สวย Fine woven ไม่ต้องพูดถึง feeling ผมก็ยังชอบหนังแท้อยู่ มันแข็งแกร่งขึ้นครับ มันเป็นรอยยากขึ้น ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีขึ้น แต่ผมรู้สึกว่าการที่ Apple น่ะพยายามจะทำเคสให้มันถึกมันอึดมันตอบโจทย์ทุกอย่างที่มันไม่เป็นรอยง่ายเอาสิ่งที่คนด่าของ Fine woven มาทำเคส Tech woven จำได้ไหมครับเคส Fine woven ที่ผมเคยเอามาจุ่มน้ำมันเป็นเคสที่แบบว่าออกมาได้ยังไงตอนนั้น คนด่าทั้งโลกเลยนะครับแต่ตอนนั้น Apple ก็ออกมาได้ไงตัวใหม่ออกมาเลยครับนี่เลยชึบมันคือ Tech woven ครับ Apple เขาบอกนะครับว่าเหตุผลที่ทำเคสเหล่านี้เพื่อจะไม่ต้องใช้หนังแท้ สุดท้ายหนังก็ดีกว่าอยู่ดี
พอพูดถึงหนังขอเข้าสปอนเซอร์นิดนึงทำให้ผมมีตังค์มาซื้อเคสมาตัดเล่นให้ดูเนี่ยนะ เดี๋ยววันนี้จะแจกของเกือบหมื่นด้วยในรายการ
ใส่เสื้อหนังมาลองสะพายให้ดูสิครับที่กระเป๋า
ได้เลยค่ะใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
ยูนิเซ็กพายแบบ คือผมมาชอบกระเป๋าหนังตัวหนึ่งคุณรู้จัก ARROW ใช่ป่ะ ARROW เนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ครับ เก่าแก่ของ ARROW ก็พวก เอ เอ็ม เอส อะแต่ตอนเนี้ย ARROW มาในแนว Quiet Luxury ครับปกติเราเห็นโลโก้ ARROW มันจะตะโกน ARROW อันเนี้ยมันเหมือน ARROW ผมชอบมากนะ มันเป็นหนังแท้ครับ หอมเชียวดูสิ ถ้าชอบใหญ่กว่านี้ครับใบนี้เลยจุ๊บผมชอบความที่เป็นหนังมาก มันจะมีความทนกว่า ถ้าเป็นรอยขึ้นมาเนี่ยจะมีความคลาสสิกอะคือราคามันไม่งี่เง่าสองใบนี้เท่ไหมลองไปถามสาวดู feeling เป็นไงนี่คือหนังแท้อย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่ให้ทาย
อยู่ที่แปดหมื่นเก้าไหมคะ
ไม่เดี๋ยวนะแปดหมื่นเก้าตัวนี้มันประมาณสี่พันกว่า
โอ้ก็คือจริงเหรอคะ
ใช่ นี่ก็อีกใบหนึ่ง
แต่โลโก้เขาแอบแบบเห็นนิดหน่อย
เป็นไงลายนี้เป็นไง
มันก็เก๋ดีนะคะ
เดี๋ยวให้ดูลาย
ตัวนี้ก็จะได้ความใหญ่ใส่ของได้เยอะ
ใช่ อันนี้จะแนวป่าๆหน่อย
ใช่ป๋าเพราะว่ากระเป๋าหนาต้องมีตังค์เยอะ
เฮ้ย Guy Laroche นี่เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะครับ กระเป๋าตังค์หนังแท้นะฮะสีเดียวกันเลย Guy Laroche มาจากฝรั่งเศส ARROW จากอเมริกา มีความคลาสสิกทนมากครับ ผมส่วนตัวไม่ค่อยได้ใส่เข็มขัดนะ แต่ให้ดูว่าเนี่ยหัวเข็มขัดหูหนังก็เป็นหนังแท้นะครับ นี่มีซ่อนลายตรงนี้ ใครอยากได้เส้นไหนบอกมา ARROW อีกอันหนึ่งดู นี่ครับ เข็มขัดสี iPhone แจกหมดถ้าใครไม่ทันก็ไปซื้อได้ พี่แจกเลยเข็มขัดมันเท่มาก แค่มาบอกใน Facebook หรือ YouTube ก็ได้ครับว่าทำไมชอบสองแบรนด์นี้แล้วเดี๋ยว random เลือกให้ ถ้าไม่ทันร่วมสนุกกันนะก็มีซื้อลิงก์ข้างล่างได้ครับก็เนี่ยที่ให้ดูว่า Apple เขาลองผิดลองถูกเหมือนกันนะระดับโลกที่มีเงินเป็นล้านๆเนี่ยบริษัทที่แบบมหึมาระดับ Apple เนี่ย Fine woven ที่ผมพูดถึงก็เคยมา test ให้ดูแล้วไงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่ทำให้เห็นว่าเฮ้ย Apple มันมีความแบบงงเหมือนกันทั้งๆที่จะหา material ใหม่ที่จะมาช่วยลดโลกร้อนนะ
เรามาดูกันดีกว่าที่ตัวหนังและ Fine woven ขายที่ตารางเมตรเท่าไหร่ ปกติ Fine woven มันจะถูกกว่าประมาณ สอง เท่าเลย แต่ Apple นะครับ ก็ยังขายเคส Fine woven สองพันหนึ่งร้อย บาท ที่อเมริกานะ ขายที่เมืองไทยประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ขายเท่าราคาเคสหนังเลย Tech woven น่ะมันทำจากโพลีเอสเตอร์รีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ Technical Fabric ตัวเนี้ยมันราคาพอๆกับ Fine woven นะไปเช็คมาแล้ว ซึ่ง Apple ก็ขายราคาประมาณเดิมครับเขาไม่ขึ้นราคา เพราะที่ผ่านมากำไรเขาเยอะมากจากการที่ไม่ใช้หนังครับ
แทนการใช้หนัง แต่การที่ทำวัสดุพวกนี้มันจะอึดแค่ไหน ไป test กันครับ Tech woven เจอ Uag ตัวนี้ไม่ใช่แบบการตกได้ดีที่สุดด้วยนะ อยากเห็นเองว่ามันอึดแค่ไหน นี่เลย จัดให้พี่เลย
จัดให้ค่ะ <chuckles>
อย่างแรกเลย เดี๋ยวลองนี่นะฮะ หมุนสักร้อยที ถูมั่วๆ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 ไม่เป็นรอยนะฮะ ตรงนี้บ้าง มีรอยนิดนึงมองไม่ค่อยเห็น
เฉยๆค่ะ
ถ้าใช้ Monarch Max ทู นะครับของ Uag นะหมุนแรงๆอีกนิดนึงนะลอยมาครับลอยมาเหมือนกันเห็นไหม
เอ้ยอันนี้พี่เซอร์ไพรส์นะเพราะพี่กดแรงมากนึกว่ารอยจะมาหรือบุ๋มถึกใช้ได้เหมือนกัน drop test กันเท่านี้ปล่อยพร้อมสามสองหนึ่งปล่อยเลย หนึ่งสองสาม โอ้โหโต๊ะจะพังเอา
แต่อันนี้ไม่พัง
ด้านหลังลงหนึ่งสองสาม
อืมใช่ค่ะ
ก็โอเค
เดี๋ยวเราจะมาเอาเหรียญ
เหรียญขูด
ใช่
มาเลยขูดเลยจำมา เอาหวยเหรอเขา
หวยใกล้ออกแล้วนะ
เห็นเห็นเห็นเลขศูนย์
อืม <chuckles>
นี่คือหลังจากที่ขูดไปประมาณสักร้อยกว่าครั้งเห็นรอยมากลมๆมาแล้วเห็นไหม
เอาเหรียญขูด เลขศูนย์ค่ะงวดนี้
ออกเลขศูนย์เนอะ
ใช่
แล้วคราวนี้ลองนี่บ้าง Uag จับมาโคตรๆเลย
มาแล้ว
โอ้ย
<chuckles>
Uag นี่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะ Uag เป็นรอยอันนี้เป็นวงกลมเลยอันนี้ไม่เป็นนะฮะลองกุญแจบ้างครับ Tech woven ก่อนเอาให้ขาดเลยสมมติถ้าจะให้ขาดไหวไหมแต่เสียงมันเสียวมากเลยนะ
นี่
เยินนะแต่ใช้ได้นะถ้าขุด Uag ล่ะ
อันนี้ก็จะมีความแข็งแรงกว่าอันนั้น
อือฮึวัสดุคนละแบบนะ
รู้สึกมันลื่นๆอ่ะ เหมือนไม่เป็นอะไร <chuckles>
เฮ้ยกลายเป็นสวยขึ้นมันมีความ texture แบบว่า
ใช่เป็นริ้ว
ทั้งคู่ก็ถือว่าทำได้ดีนะคราวนี้อันตรายนิดนึงลองใช้มีดมา Uag ก่อนบ้าง
ๆ พร้อมแล้วค่ะ สุดแรงเลย
โอ้เข้าอยู่นะเข้าอยู่เข้าอยู่
เราจะทุกจุด
โอ้โห โอ้ยติดมีดขึ้นมาเลยนะโอ้นี่เห็นรอยมาอ่าคราวนี้ของ
<laughs>
iPhone บ้าง
แรงมีเท่าไรใส่ให้หมด อืมเหมือนโกรธใครอยู่
ใช่ โอ้ยข้าวเย็นข้าวเย็นก็ใช้ได้นะอึดใช้ได้นะ
<laughs>
แรงมากโอ้โหแรงมาก
ไม่ขาด
โอ้โหแข็งแรงมากนะข้างในไม่เป็นไรเลยข้างในโอเคมากคราวนี้ล่ะ Tech woven
ฉันจะฆ่าเธอ
กดใครมากดใครมา
โกรธ <chuckles> ค่ะทุกคนดูใกล้ๆ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ใช่ใช่
ของ Uag คือถ้าดูไกลๆดูไม่ออกเลยว่าทำอะไรมา
ดูเลย อันนี้ก็จะเห็นนิดนึงค่ะข้างๆแต่ตรงกลางเขาแบบทนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ อือฮึโอ้นี่น้ำมันเครื่องนะจ๊ะ นี่นะตะกี้เราทิ้งไว้แบบไปนานหลายนาทีละ
ใช่ค่ะ
ออกมาวางข้างนอกเลยมาเลอะๆหน่อยเนาะเดี๋ยวไปล้างก่อนว่าคราบจะติดไหมเราล้างมาแล้วนะฮะนี่ขอพี่ดมให้
อืม
เฮ้ยโอเคนี่น้ำมันเครื่องใช้แล้วนะจ๊ะโดนคิลอีไปล้างมือแล้วแบบกลิ่นหายหมดเลย
ค่ะ อืมไม่ได้กลิ่นน้ำมันเครื่องเลย
ไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ
สะอาดเหมือนเดิม
ตัวนี้ที่บอกว่ามันดีกว่า Fine woven เนี่ยน้ำมันก็ซึมเข้าอยู่ดีนี่ดูดิขนาดงอแบบนี้นะนี่ขนาดหักนี้เลยนะฮะของอันเนี้ย
อันนี้ค่ะ
โอ้
อ๋อ
ปุ่มหลุดเลยน้องไม่ไหวแล้วน้องไปแล้วนี่นะฮะนี่นะตัดเคสตัดจุดที่มันอ่อนไหวที่สุดนะฮะโอ้ตัดได้เลยว่ะตัดเป็นชิ้นๆได้เลยอ่ะ
ไปแล้ว
ข้างในตัดแล้วเป็นอย่างนี้ฮะ layer นี่คือ material
แล้วค่ะ
นี่ได้เป็นแม่เหล็กแล้วใส่ accessory ได้ดู
แม่เหล็กยังไม่ตุย
อืม แม่เหล็กยังไม่ตุยแล้วคราวนี้ตัด
<laughs>
Uag ได้ไหมผมว่าได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะยากกว่าไหมโอ้โหกรรไกรจะพังอ่ะตัดเนี่ย Uag เป็นอย่างนี้เลยอ่ะดิกดิกดิกอย่างนี้เลยอ่ะอ่ะโอ้โหตัดไม่ขาดเลยฮะตรงนี้
ว่ายากอะตัวเนี้ย
เฮ้ยกรรไกรพังเลยนี่กรรไกรหักเลยดูฮะไม่ทำละนี่เลยแหมเดี๋ยวไม่เชื่อพี่ว่ามันแข็งจริง
มันแข็งอ่ะ
ตัดไม่ได้เลย
ตัดไม่ได้เลย <laughs>
เนี่ย MagSafe นี่คือแม่เหล็กเล็กๆมารวมๆกันนี่ไงฮะดูของ Apple เนี่ยข้างในแกะให้ดูโอ้เนี่ยมันมีชิปเลยด้วยไงที่เราใส่เคสเข้าไปแล้วมันจะรู้ไงว่าใส่เคสของ Apple มีตั้งแต่ iPhone สิบสองอะนะที่แบบใส่แล้วเนี่ยแอนิเมชันสีๆขึ้นมานี่ นี่ก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละครับคราวนี้จะมาลองดูว่ามันจะรู้ไหมว่านี่เป็นใส่เคส Apple นะ ปึ้ง ไม่ติดว่ะที่มันไม่ได้นะครับเพราะว่านี่มันเป็นเคสของ Apple Pro ครับไม่ใช่ Pro Max เวลาเอาแม่เหล็กของเคส Apple Pro มาจิ้มกับ Pro Max มันไม่ขึ้นเลยว่าเป็นเคสอะไรมันรู้ฉลาดว่ะ Apple ไม่ฉลาดมากแต่เวลาใส่เคส Apple เข้าไปจริงๆมันก็ใช่ของมันจริงนะมันก็จับถนัดมือใช้ได้ใช้ได้ชอบชอบและอะไรทนไฟกว่ากันล่ะ test กันครับอยากรู้เหมือนกันครับว่า Tech woven จะทนไฟได้ดีไหมเห็นไหมครับว่าโดนความร้อนปุ๊บก็งอเลยครับไหม้เลย แต่ Uag นะตอนแรกไม่เป็นไรพอโดนอีกทีนึงก็เริ่มงอเริ่มแบบบิดเบี้ยวนิดนึงมันคนละประเภทนะครับแต่เทียบให้ดูเฉยเขา test มามันก็แข็งแรงแหละแต่การจับถือเนี่ยผมว่ามันก็อยู่มือดีแต่มันจับไม่สบาย feeling ในมือมันไม่ดีเท่าเคสหนังและกล้าแนะนำให้ซื้อไหมถ้าไม่ห่วงเรื่อง feel อะราคามันโหดมากน่าเล่นไหมผมให้คะแนนเคสตัวเนี้ย Fine woven เนี่ยเอาไปเลยสองเต็มสิบตัวเนี้ยผมให้มันเจ็ด Apple ไม่ทำสีดำใช่ไหมงอนอันนี้มาติดกันนะนี่ กูได้สีดำด้วยหล่อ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 อ่ะสุดท้ายทำเคสเนี่ยถ้าหนูกำลังจะเปลี่ยน iPhone อยากได้เคสนี้ไหม
หนูคิดว่าหนูเฉยๆค่ะ
อ๋อโอเคก็ตรงจริงแต่ผมก็มีสองอันแล้วนะก็ไป test มาให้ดูแล้วแบบอย่างโหดๆเลยว่ามันดีขึ้นทุกอย่างแหละครับออนไลน์เขา
ค่ะ
test กันหนักหน่วงมากทั้งปีทั้งอะไรกันหมดเลยดีกว่า Fine woven ตรงนี้มาก
วันนี้น้องมาช่วยทดสอบเคสเอาไปเลยกระเป๋า ELLE จากฝรั่งเศสของสปอนเซอร์นะครับมอบให้น้องเหมือนกัน
โอ้ยขอบคุณค่ะแต่เราจะใช้ให้คุ้มเลย
สามใบ ถ่ายดู
ชอบสีน้ำตาลค่ะ
อันนี้เป็นผ้าไนลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีหลายแบบนะครับแบบ puffy canvas
อันนี้ก็สวยค่ะ
เท่ดี
ใครจะซื้อให้แฟนเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้
เฮ้ยเรารีวิวเคสอยู่แล้วมากระเป๋าได้ไงเนี่ยงงเหมือนกัน
I love Apple.
ผมรักแบรนด์นี้ไหมทั้งรักทั้งเกลียดนะ รักเพราะรู้สึกขอบคุณที่เขาช่วยเรามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆออกมา สิบยี่สิบ ปีที่ใช้ Product นี้มาอยู่ใน Ecosystem นี้ ตอนนี้ก็ Welcome Ecosystem อื่นมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่พอใจในการตัดสินใจในความโลภที่ชาวบ้านเรียกว่ากักกักแบบมีระบบกักแบบมีแบบแผนกักแบบไม่แคร์เสียงผู้บริโภค มันทำให้ตอนนี้ Apple เป็นขาลงหรือเปล่าสำหรับผมคือรู้สึกนะว่าขาลง แต่การที่เขาสร้าง Ecosystem ไว้ดีมาก เขายังเป็น number one ในหลาย ๆ อย่าง แม้จะไม่ใช่เป็น leader ไม่ได้ออกสิ่งที่ใหม่ที่สุดออกมา แต่เขาก็ยังเป็น Tech Giant ที่ผมว่าไม่มีทางโค่นไปได้ง่าย ๆ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์สับไข่ให้ด้วยนะคะ